ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก นักสะสมท่านใดที่ มีเหรียญ5 บาทที่ ระลึก พระชนมายุ50 พรรษา ใครที่มีฮะปะปาว่าถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยเหรียญ5 บาทด้านหลัง พระชนมายุ50 พรรษาที่ระลึกวาระเนี่ยถ้าใคร เคยเก็บเหรียญ5 บาทที่ระลึกปะปาเชื่อเลยว่า มีเหรียญ5 บาทที่ระลึกรุ่นนี้เก็บไว้กันเกือบทุกคน หลายคนเลยแหละเพราะว่าเหรียญ5 บาทที่ระลึกพระชนมายุ50 พรรษาเนี่ย FC ฮะที่จริงแล้วเนี่ย มียอดจำนวนการผลิตออกมามากถึงราวสัก5 ล้านเหรียญนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตที่เยอะมากเลยนะฮะ ใครที่มีนะฮะใครที่มีลองสังเกตดูให้ดี ถ้าด้านหลังเป็นเหรียญ5 บาทที่ระลึกพระชนมายุ50 พรรษา ลอง FC ลองสังเกต นะฮะ ลองสังเกตดูให้ดีไม่ผ่านการใช้งานจัดจริงๆ ปะปาให้ราคาสูง ถึงเหรียญละ 1,200 บาทกันเลยทีเดียวนะฮะราคาเนี้ยปะปารับซื้อกันมาแทบจะตลอดไม่ว่า จะเป็นช่วงราคาขึ้นราคาลงท้องตลาดเหรียญอย่างไรนะฮะแต่ปะปาก็ยังยืนยันว่ารับซื้อ1,000 กว่าบาทกันมาตลอด ใครมี FC ลองสังเกตดูให้ดีเหรียญ5 บาทด้านหลังพระชนมายุ50 พรรษา5 บาทที่เรียกวาระนี้ ลองพลิกดูด้านหน้าสักนิดหนึ่งนะฮะ พลิกมาปื๊ด FC ฮะถ้า ด้านหน้าเขียนคำว่าดูให้ดีนะฮะ ด้านหน้าต้องเขียนคำว่าสยามินเท่านั้นนะฮะสยามินเท่านั้นนะด้านหลัง5 บาทที่เรียกพระชนมายุ50 พรรษาพอพลิกด้านหน้าเขียนคำว่าสยามินนะฮะสยามินเท่านั้นถ้าด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้ ไม่ผ่านการใช้งานเลยปะปายินดีรับซื้อนะฮะเหรียญละ 1,200 บาท แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็จริงเหรียญมีร่องมีรอยมีคราบราคาอาจลงไปที่ 1,000 บาทถ้าหากสภาพ drop กว่านั้นเข้าไปอีกนะฮะ ราคาก็อาจจะเป็น800 700 600 500 อาจลงไปถึง4 3 200 ก็อาจเป็นไปได้แต่ที่แน่ๆ FC ฮะเหรียญ5 บาทที่เรียกพระชนมายุ50 พรรษาพลิกด้านหน้าเป็นสยามิน อยู่ในสภาพผ่านการใช้งานแค่ไหน ปอปายินดีรับซื้อถ้าเราตกลงราคากันได้ อ่ะก็ต้นคลิปต้นรายการ FC ฮะนะคล้ายๆกับปกคลิปที่ปาขึ้นไว้นะฮะ ใครที่มีเหรียญ5 บาทที่ระลึกด้านหลังพระชนมายุ 50 พรรษาด้านหน้าเขียนคำว่าสยามินนะฮะป.ปลารับซื้อ ส่งรูปเหรียญของท่านมาตรวจสอบประเมินราคากันได้ที่ ID Line ฮะเพิ่ม ID Line FC ฮะเพิ่ม ID Line 0927928232 แล้วถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจนเหรียญเดียวกันนะฮะ ถ่ายรูปด้านหลังและด้านหน้าให้ชัดเจน แล้วส่งมาที่ ID Line 0927928232 ป.ปลาเชื่อเหลือเกินว่าถ้าท่านส่งเหรียญ5 บาท ด้านหลังพระชนมายุ 50 พรรษาด้านหน้าสยามินนะฮะจะอยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่ยังไงนะฮะ แอดมินเขาจะเข้าไปประเมินราคาให้ นะฮะแอดมินเขาจะไปประเมินราคาให้ยกเว้นแต่ว่าท่านส่งเหรียญ ที่ไม่มีราคาเท่านั้นแอดมินเขาอ่านแล้วแอดมินเขาอาจไม่เข้าไปตอบนั่นหมายความว่าเหรียญของท่าน อาจมีราคาเกินหน้าเหรียญแค่50 สตางค์เกินหน้าเหรียญแค่บาทหนึ่ง2 บาทท่านส่งมาเหรียญเดียว2 เหรียญ3 เหรียญ5 เหรียญ10 เหรียญอาจไม่คุ้มค่าส่งแอดมินเข้าไปอ่านแต่อาจจะไม่ตอบกลับให้เราสันนิษฐานเลยว่าเหรียญที่ท่านส่งมานั้นต้องไม่ใช่เหรียญที่มีราคาอย่างแน่นอนแต่ถ้าท่านส่งเหรียญ5 บาทที่ระลึกพระชนมายุ 50 พรรษาด้านหน้าสยามินส่งมาเหรียญเดียวยังไงแอดมินเขาก็เข้าไปประเมินราคาให้เพราะว่าเหรียญนี้ผ่านการใช้งานก็ได้กันหลายร้อยแล้วส่งเหรียญเดียวก็อาจคุ้มค่าจัดส่ง สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ครับ FC ต้นคลิปต้นรายการป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญ5 บาทที่ระลึกพระชนมายุ 50 พรรษาด้านหน้าสยามินใครมีก็ติดต่อมานะป.ปลายินดีรับซื้อจริงๆนะฮะทั้งผ่านการใช้งานแล้วหรือไม่ผ่านการใช้งานส่งรูปเหรียญมาพูดคุยถึงด้านราคากันถ้าเหรียญใช่ จ่ายแน่นอน FC ต่อจากนี้ไปป.ปลาจะพา FC ทุกคนทุกท่านฮะ เข้าสู่การเปิดกล่องรับซื้อเหรียญกันโอเคเนาะอ่ะดูเหรียญตามปกคลิปไปแล้วต่อจากนี้นะฮะเรามา ดูเหรียญที่นักสะสมส่งมาโอเคเนาะอ่ะดูเหรียญที่นักสะสมส่งมาเป็นเหรียญอะไรส่งมาจากทางไหนกันเอ่ย FC ฮะนักสะสมท่านหนึ่งนะฮะ จากรู้สึกว่าจะเป็นคุณรัตนานะฮะ FC จาก บางขุนเทียนจอมทองกรุงเทพมหานครนะฮะส่งเหรียญมาสนับสนุน ส่งเหรียญมาขายกับช่องของป่านะฮะโอเคเนาะก็สวัสดีคุณรัตนาเจ้าของกล่องด้วยก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรเนาะก็ยินดีต้อนรับคุณ รัตนาเหมือนเดิมนะฮะโอเคเนาะถ้าว่างเว้นจากการงานประจำเมื่อใดก็มีเหรียญก็ส่งมาที่ช่องของป่าได้นะฮะพูดคุยกับแอดมินเหมือนเดิมเอาโอเคเนาะสวัสดีเจ้าของกล่องแล้วก็สวัสดี FC ทางด้านหน้าจอนะฮะทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป่ากัน FC ป.ปลาขออนุญาต เปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปเนาะ จะได้ไม่เสียเวลามากจนเกินไปนักนะฮะพอดีป.ปลาอัปโหลดคลิปวิดีโอเนี่ยทางหลังบ้าน YouTube นะฮะไม่ได้ตัดต่อคลิปวิดีโอทางแอปต่างๆเหมือนเดิมแล้วนะฮะก็จะไม่มีรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อวิ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะฮะ ตัดต่อทางหลังบ้าน YouTube นี่ค่อนข้างจะเร็วกว่าเนื่องจากงานป.ปลาค่อนข้างเยอะนะฮะป.ปลาจะใช้ปกคลิปรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อไว้ตรงนี้ นะเพิ่ม ID Line 0927928232 ใครดูไม่ทันอะไรยังไงเนี่ยรีคลิปกลับไปดูเอาเพราะเป็นคลิปวิดีโออัปโหลดณต่อจากนี้ FC ฮะ ดูเหรียญในกล่องกันดีกว่าเนาะดูซิว่า FC จากจอมทองเทพมหานครนี่ส่งเหรียญอะไรมาฝากป.ปลามาดูซิ ทุกครั้ง FC นักสมที่เขาส่งเหรียญประจำเนี่ยนะฮะทุกครั้งที่เขาส่งมาเขาก็จะแนบหมายเลขบัญชีธนาคารนะฮะหลักๆชื่อไลน์ชื่อจริงนามสกุลจริง เบอร์โทรประมาณนี้แนบมาด้วยนะฮะเวลาทางช่องป.ปลาตรวจสอบงานตรวจสอบเหรียญของท่านเสร็จเนี่ยแอดมินเขาจะติดต่อโอนเงินเข้าหมายเลขบัญชีธนาคารของท่านนะฮะ โอเคเนาะป.ปลาจะวางไว้หลังจากนั้นเราเข้ามาดูเหรียญกันดีกว่าเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยหมุนเวียนปีหายากที่ระลึกศิลปะต่างๆหรือว่าเหรียญโบราณ มา1 2 3เพียง FC ฮะ ก็รู้สึกว่า หลักๆในรายการนี้ หลักๆในรายการนี้จริงๆเนี่ยเราดูเหรียญหลักกันก่อนเนาะดูเหรียญหลักกันก่อนนะฮะหลักๆในรายการเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ10 บาทนะฮะเหรียญ10 บาท ปีที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมแต่ยังไม่ถึงที่สุดนะฮะนะมาดูซิ ที่เขียนมาเป็นปีพ.ศ. 2534 มา ครับ FC ฮะพูดถึง เหรียญกระสาบ10 บาท2สีหมุนเวียนเนี่ย ถ้าเป็นปีพ.ศ. 2534 นะฮะป.ปลาก็ยังรับซื้อกันอยู่นะฮะป.ปลาก็ยังรับซื้อกันอยู่เนี่ย FC เหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่ 9 พระเศียรเล็กนะฮะป.ปลาก็ยังรับซื้อกันอยู่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย FC ผ่านการใช้งานสมบูรณ์นะ ขอประมาณสักเหรียญเนี้ย นะ ก็น่าจะซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ ราวๆ20 25 บาท FC นะฮะก็ยังไงดีถ้าขอบสมบูรณ์ก็ได้แหละ20-25 บาทแต่ถ้าหากว่าเหรียญไหนเป็นขอบ สุดมากๆเสียมากๆบิ่นมากๆเนี่ยราคาก็จะ drop ลงนะฮะโอเคเนาะ FC ฮะนี่คือเหรียญ10 บาท ซองสีหมุนเวียนนะฮะปีพ.ศ. 2534 ได้กันมากี่เหรียญเนี่ย2 3 4 5 6 7 8 9ราว11เหรียญ FC ฮะ2 3 อ้าว4 5 6 7 8 9 10ครับ FC ฮะประมาณ11เหรียญ โอเคเนาะใครมีเหรียญ10 บาท2 4ที่เก็บไว้ที่บ้านเยอะๆก็ติดต่อช่องของป้ามาเดี๋ยวป้าจะลืม FC ก็คือถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ราคาอยู่ที่20 25 บาทแล้วแต่แอดมินเขาจะตัดสินใจเลยปอปาให้2ราคาไว้นะฮะ ก็เผื่อไว้เพราะถ้าผ่านการใช้งานบางครั้งเหรียญหมุนเวียนมาก่อน FC ฮะบางทีขอบเขาเนี่ยอาจจะบิ่นเยอะราคาก็อาจจะลงไปที่20ถ้าบิ่นมากๆจริงๆเนี่ยเราอาจรับแลกเท่าหน้าเหรียญนะฮะนะประมาณนี้เดี๋ยวจะว่าปาบอกไม่ชัดเจนแน่นอน FC เราก็ผ่านการใช้งานแต่เราก็ต้องขอสมบูรณ์เนาะจึงจะได้เหรียญละ20-25 บาท นะถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยปีพ.ศ. 2534เนี่ยปาก็ต้องบอกว่า น่าจะ หลักร้อยใน FC นะฮะหลักร้อยที่แน่ๆเริ่มต้นที่หลักร้อยอย่างแน่นอน นะฮะใครที่มีก็ติดต่อมานะโอเคเนาะราคาของเหรียญ FC ฮะไม่อยู่ตลอดอาชีพ ตลอดชีพนะฮะ บางทีเคยให้ราคาสูงๆแต่ว่าต้องดู ราคาปัจจุบันด้วยว่าตลาดเหรียญเล่นหากันประมาณเท่าใดนะฮะแต่ที่แน่ๆปีพ.ศ. 2534ครับผ่านการใช้งานสมบูรณ์ 20-25 บาทต่อเหรียญถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยก็แตะหลักร้อยอย่างแน่นอนนะฮะเนื้อทองแดงสาดผิวไฟทำไมปอปาต้องบอกว่าสาดผิวไฟฮะปอปาจะกันเหรียญบางคนบางท่านรู้เท่าไม่ถึงการนะก็ได้เห็นปอปาได้ยินปอปาว่าประกาศรับซื้อไม่ผ่านการใช้งานให้เหรียญละร้อยเนี่ยเขาก็จะนำเหรียญเนี่ยไปล้างน้ำยานะฮะเพราะถ้าเหรียญล้างน้ำยาแล้วเนี่ยเนื้อทองเหลืองเขาจะออกใหม่ๆนะฮะแต่เขาจะออกใหม่แบบว่าเหรียญซีดปอปาเลยต้องบอกว่าขอเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะผิวทองเหลืองด้านกลางเนี่ยไส้ทองเหลืองเนี่ยต้องสาดผิวแดงนะฮะจะดูง่ายมากเลยถ้าสาดผิวแดงเมื่อไหร่นี่เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานทันทีโอเคเนาะใครมีก็ติดต่อมานี่คือการป้องกัน FC เพราะปาเคยเจอนักสะสมเขาบอกว่าเขาไม่ผ่านการใช้งานแต่เขาล้างมานะฮะถ้าดูเผินๆไกลๆในภาพเนี่ยเหรียญผ่านการล้างมาเนี่ยก็จะออกเนื้อทองเหลืองที่ค่อนข้างจะทองเหลืองแสดซืดมาเลยสวยงามแต่พอเหรียญจริงๆเนี่ยมาถึงเนี่ยจะเป็นเหรียญล้างนะฮะแต่ถ้าเหรียญล้างแล้วเนี่ยยังไงเขาก็จะไม่มีผิวไฟ ถ้าเหรียญใหม่จริงๆเนี่ยก็จะมีผิวไฟของเขาอยู่นะหรือไม่ก็เขียวมรกตไปเลยจะไม่ออกสีเหลืองเลิศ <laughs> นะฮะนี่คือการป้องกันนะพ่อป่าจะบอกให้ เอานะใครอย่าไปล้างเหรียญมาละผ่านการใช้งานก็ผ่านมาเลยถ้าล้างมาผ่านการใช้งานล้างแอดมินก็ตัดราคาลงเหลือเหรียญละ10 บาท11 12 บาทเองนะอย่าไปล้างนะฮะปล่อยผ่านการใช้งานแบบนี้มาอย่างเจ้าของเหรียญทีนี้ก็ส่งมาดีกว่าโอเคไหม หลังจากนั้น FC ฮะ จะได้มาอีกปีพศหนึ่งถุงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูกัน สำหรับเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 อันนี้เท่าที่เขียนมา FC เป็นปีพศอุ๊ยไม่เป็นไรเป็นปีพศ2542นะไหนๆก็ถุงแตกแล้วเทเลยดีกว่า นะฮะเทกันเลยดีกว่าเอานะได้กันมาหลายเหรียญ FC ฮะนะนี่คือเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนรัชกาลที่ 9 ปีพศ2542สำหรับราคา FC ฮะปอปาให้ราคาเท่ากันนะฮะนะสำหรับปีพศ2542 แล้วก็ปีพศ2534 เพราะยอมจำนวนการผลิตเนี่ยยังไม่ห่างไกลกันจนเกินไปปอปาใช้ราคาเดียวกันเลยนะฮะโอเคเนาะ FC ปีพศ2542 นะฮะ ผ่านการใช้งานขอบยังสมบูรณ์อยู่ปอปารับซื้อ 20-25 บาทนะถ้าขอบบินเห็นชัดเจนมากๆราคาอาจจะล่วงลงไป นะจนถึงเหรียญที่อาจเกาะสนิมแดงสนิมเขียวมาเนี่ย ผุก่อนนะเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเรารับแลกเท่าหน้าเหรียญเป็นเรื่องธรรมดานะ FC นะโอเคเนาะแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ย ราคานี่ว่ากันเริ่มต้นที่หลักร้อยร้อยกว่านะฮะร้อยกว่าอาจแตะเกือบ200เลยนะฮะ นะเนื้อทองเหลืองจะต้องสาดผิวไฟนะฮะนะต้องสาดผิวไฟเลย นะ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าเป็นเขียวมรกตเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยต้นหลักร้อยเท่านั้นเอง แต่ถ้าสาดผิวไฟมาเลยนะเหรียญนั้นเนี่ยปอปาให้ร้อยกว่านะถ้าสาดแจ่มๆทั้งด้านหน้าด้านหลังชัดเจนเนี่ยได้อาจแตะ200เลยนะฮะ นี่ราคาท้องตลาดไม่มีนะปอปาให้ราคาสูงเอง ปอปาจะมาเก็บไว้ก่อนว่าอย่างนั้นเถอะโอเคเนาะใครมีติดต่อมามาดูซิว่าปี42ได้มากี่เหรียญ1 2 3โอ้หลายเหรียญ F44 ดูซิ5 6เยอะเลย F4 7 8เอา มา 9เนี่ย F4 ดูแค่ปีพศนะฮะ10นะ11ดูแค่เป็นปีพศ2542นะฮะนะ12เอาละ13 14 15 16 17 18 19 20 21 เหรียญฮะตามที่ส่งมาโอเคเนาะบางทีแต่ละเหรียญ FC ก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานสมบูรณ์แต่บางเหรียญก็อาจจะขอบทรุดมากๆ FC ต้องทำใจเอานะฮะถ้าขอบทรุดมากๆนี้อาจจะไม่ได้20 บาท 25 บาทนะฮะราคาก็จะทรุดลงไปเหมือนกับสภาพของเหรียญนะฮะเนาะเราต้องเข้าใจว่าเขาเป็นเหรียญหมุนเวียนมาก่อน นะฮะเขาจะเป็นสตางค์ทอน นะเขาอาจจะ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านประชาชนก็จะเหวี่ยงเหรียญไปชนกันบ่อยๆขอบเขาก็จะทรุดนะฮะฉะนั้นถ้าขอบทรุดแล้วเนี่ยปาก็จะ drop ราคาลงเนาะเราก็ไปตามเงื่อนไข FC ตามสภาพผิวเหรียญ นะใครมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2542 ปายินดีรับซื้อนะฮะผ่านการใช้งานแล้วปาก็รับซื้อจนถึงไม่ผ่านการใช้งานกันเลยทีเดียวโอเคเนาะมา FC ฮะรู้สึกว่าจะได้มาอีกปีพศหนึ่งเนี่ย จะได้มาอีกปีพศหนึ่ง อันนี้เท่าที่เขียนมา FC ฮะบอกว่าเป็นปีพศ 2541 เนี่ยปีนี้ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยได้ราคาแรงนะ ได้ราคาสูงเอาละเรามาดูเหรียญนี้ก่อนเป็นผ่านการใช้งานมาแล้วนะฮะ ครับ FC มาดู 10 บาทปีพศ 2541 กันบ้าง นี่ FC ปีพศ 2541 เนี่ย ผ่านการใช้งานแล้วถ้าสมบูรณ์นะฮะราคานี้จะไประดับ 60 70 เลยนะ 80 เลยนะไปแจ้งแอดมินเดี๋ยวป้าจะบอกแอดมินให้ช่วงนี้ราคาจะสับสนนิดนึงเอาเป็นว่าใครมีเหรียญ10 บาทปีพศ 2541 นะฮะ สภาพผ่านการใช้งานแต่ต้องเป็นระดับขอบเนี่ยสมบูรณ์กริบเลยนะฮะผ่านการใช้งานทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะต้องสมบูรณ์กริบเลย นะฮะ ปาเนี่ยให้ราคาระดับ 80 ถึง 90 กันเลยทีนะ แต่เหรียญนั้นจะต้องเป็นขอบที่สมบูรณ์จัดเลยนะฮะผ่านการใช้งานนะถ้าขอบบิ่นแล้วเนี่ยแน่นอน FC จะบิ่นมากบิ่นน้อยก็ช่างราคาก็จะ drop ลงเอาง่ายๆเลยนะฮะผ่านการใช้งานขอบสมบูรณ์หน้าด้านหลังจะจัดผ่านการตรวจสอบจากแอดมินแล้วนะฮะพอที่แอดมินพอเขาที่จะให้เหรียญละ 70-80 บาท 90 บาทได้ขึ้นอยู่กับแอดมินเลยแอดมินเขาจะตรวจสอบที่ขอบเหรียญกลางเหรียญนะไม่มีแผลเป็นเวอะวะ ขอบไม่บิ่นเลย ผ่านการใช้งานนะฮะ ระดับ 7-80 ถึง 90 บาทแล้วแต่แอดมินเลย3ราคานี้แต่ถ้าผ่านการใช้งานและขอบสมบูรณ์ FC ฮะนะ ราคาก็น่าจะอยู่กันที่เหรียญละ 40-50 บาท นะบางเหรียญถ้าสมบูรณ์แอดมินก็จะคัดแยกก็น่าจะได้อยู่มั้งประมาณ55 บาท60 บาท แต่ถ้าขอบบิ่นแล้วเนี่ยแล้วแต่แอดมินเลยนะฮะเขาจะให้ 40-50 ปอปาก็ไม่อาจจะเข้าไปยุ่งได้เพราะปอปามอบอำนาจการตัดสินอยู่ที่เขาแล้วนะฮะโอเคเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญที่ขอบเสียนั่นแหละ FC นะฮะถ้าขอบสวยๆเนี่ยบางที อย่างเจ้าของเหรียญทั่วไปใช่ไหมเขาก็จะเก็บไว้ก่อนนะฮะ แต่ว่าถ้าขอบเสียก็จะรับซื้อกันได้ประมาณ 40-50 บาทนะฮะเพราะปาเองก็ต้องขายราคาต่ำลงนะไม่ใช่ว่าเป็นปีพ.ศ. 2541ตอนนี้จะอยู่ในสภาพไหนปาจะขายได้เป็นร้อยกว่าบาทไม่ใช่นะฮะปาก็จะดูสภาพผิวเหรียญอีกครั้งหนึ่งโอเคเนาะได้กันมากี่เหรียญเนี่ย10 บาทปีพ.ศ. 2541เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วผ่านได้ไม่ทิ้งเนาะ13ได้มาประมาณ14เหรียญ FC นะผ่านการใช้งานโอเคเนาะก็ต้องบอกว่าเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541นะผ่านการใช้งานสภาพเกรด C ก็คือเกรด C เนี่ยขอบต้องบิ่นกลางเหรียญก็ มีรอยขีดข่วนบ้างนะฮะผ่านการใช้งานเกรด C ก็เริ่มต้นกันที่เหรียญละ30 40 50นะฮะถ้าเริ่มเป็นเกรด B เกรด A ก็ประมาณ ยังไงดี60 บาท ถ้าเริ่มสวยจัดๆผ่านการใช้งานเนี่ยสมบูรณ์ก็ได้70 80สมบูรณ์จัดๆผ่านการใช้งานก็ได้90แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยปอปายินดีรับซื้อเหรียญละ 300-500 บาท เป็นราคาที่ เริ่มต้นใหม่ด้วยก็คือ300นะฮะอย่าง300เนี่ยปี41เนี่ยเป็นเขียวมรกตไม่ผ่านการใช้งานเนื้อทองเหลืองเขียวมรกตนะฮะ300นะแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเนื้อทองเหลืองเนี่ยสาดผิวไฟสาดผิวแดงทั้งด้านหน้าด้านหลังชัดเจน อย่างนั้นเนี่ยราคาระดับ 400-500 เลยนะฮะ นะ 400-500 เลยอ่ะใครมีสภาพไหนก็ติดต่อมานะฮะติดต่อมาการรับซื้อเหรียญในช่องของปลายเสียซื้อกันตามสภาพนะฮะจะเหรียญจะติดอันดับที่1ที่2ที่3ที่4อันดับที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะราคาที่ให้สูงสุดคือสภาพเหรียญที่สวยสวยสุดๆแต่ถ้าสภาพแย่สุดๆราคาก็ drop ลงเช่นเดียวกัน โอเคเนาะเอาละ ก็ผ่านไป3ปีพศ10 บาท2สีหมุนเวียนรัชกาลที่9ใครมีติดต่อมานะเดี๋ยวเรามาดูรายการสุดท้ายอย่างรายการสุดท้ายเนี่ย รู้สึกว่าอุ้ยแตกเลยนะฮะเอาละดูแค่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวปาใส่ถุงใหม่ให้นะฮะเขาแตกออกมาเลยเนี่ยนะ ตรงนี้ FC จะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกนะฮะนะเขาจะติดมากับเหรียญหลักๆตรงนี้เป็นเหรียญหลักนะฮะ10 บาทปีพศ241 42 34เป็นเหรียญหลักส่งมาประมาณนี้ก็คุ้มค่าจะส่งนะฮะเนี่ยได้ว่ากันได้หลายตังค์เลยนะฮะแต่สำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกไม่ผ่านการใช้งานแต่ถ้าออกมานอกถุงกระสอบแล้วเนี่ยราคาเขาก็จะไม่สูงนะฮะ ปะป่าจะแยกไว้ไม่ผ่านการใช้งานใครบอกไม่ผ่านการใช้งานแล้วแต่แกะออกจากถุงกระสอบแล้วเนี่ยเราถือว่าราคาจะ drop ลงนะฮะซื้อกันก็ไม่กี่ตังค์ไม่กี่บาทว่างั้นเถอะหรือว่า25 สตางค์กาญจนาภิเษกอย่างเขาส่งเป็นตัวอย่าง HT ถุงแตกก็ รับซื้อกันเหมือนกันฮะนี่เป็น25 สตางค์หรือ50 สตางค์เนี่ย อันนี้จะเป็น25 สตางค์นะฮะกาญจนาภิเษกเนื้อทองเหลืองใหม่ๆเขาก็สวยงามดีเห็นไหม นะฮะก็ถามมารับซื้อไหมเนี่ย25 สตางค์50 สตางค์1 บาท2 บาท5 บาท10 บาทกาญจนาภิเษก FC เราก็ทยอยช่วยรับซื้อเหมือนกันแต่ต้องไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมด นะฮะต้องไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมด นะ ใครล้างเหรียญมาเลยมาฮะภาพก็จะเปลี่ยนอย่าไปล้างนะมาแบบนี้เลยเนี่ยเข้ามาแบบไม่ผ่านการล้างเข้ามาผิวเดิมนะฮะไม่ต้องยอมไม่ต้องอะไรเลยเนี่ยมาแบบนี้ใหม่เลยนะฮะ ก็ราคาแพงไหมไม่แพง FC ฮะนะเพราะเหรียญกาญจนาภิเษกทั่วไปตลาดทั่วไปเขาก็ไม่เล่นกันอยู่แล้วมีช่องของปาปานี่แหละอลุ่มอล่วยให้นะฉะนั้นเวลาเห็นปาปาช่วยรับซื้อเนี่ย ไม่ต้องส่งมาว่าต้องการราคาเหรียญละ 1,000 2,000 บาทเลยนะซื้อกันเกินหน้าเหรียญแค่50 สตางค์บาทหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะนะส่งมากับเขาโดยเฉพาะเนี่ยไม่คุ้มค่าจัดส่งใครส่งมาโดยเฉพาะบางทีแอดมินเขาไม่ประเมินราคาให้นะฮะคนที่จะส่งเหรียญหาง่ายอยู่ มาขายช่องของปาปาได้เนี่ยจะต้องมีเหรียญหลักส่งมานะฮะนะเพราะว่าที่จริงแล้วการตลาดเขายังไม่ซื้อไม่ขายกัน นะมีช่องของปาปานี่แหละมาประยุกต์ดัดแปลงนะทั้งช่วยรับซื้อเข้า แล้วก็ปาปาก็มานำเสนอขายออก นะฮะได้บ้างไม่ได้บ้างนะเพราะเขาไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากไม่ใช่เหรียญที่รับความนิยมสูงสุดจะไม่เหมือนเหรียญ10 บาทปีพศ2141 42 34นะฮะอย่างนี้ยังพอซื้อขายกันได้บ้างแต่ก็ไม่ใช่เป็นหนึ่งซะทีเดียวฉะนั้น FC การจะหาเหรียญขายเนี่ย เราต้องศึกษาข้อมูลของเหรียญด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเหรียญทุกเหรียญนั้น ร้านหรือว่าช่อง YouTube ทุกร้านทุกช่องเนี่ยเขาจะรับซื้อซะทั้งหมดนะฮะนะเราต้องไม่เข้าข้างตัวเองเราต้องเชื่อมั่นกับผู้จ่ายเงินด้วยนะถ้าเหรียญใช่ไม่ต้องกลัว FC ยังไงป่าก็รับซื้อเหรียญหลักๆนะยังไงเหรียญติดมาจะส่งมาเพียวๆเลยมี 200-300 ล้าน200-300 300 เหรียญเนี่ยบางทีแอดมินเขาก็ไม่ซื้อเช่นเดียวกันเพราะเราต้องนำเหรียญหลักมาเข้ามาก่อนอย่างนี้ก็เป็นเหรียญติดมานะ โอเคเนาะอ่ะใครดูคลิปไม่เข้าใจอะไรยังไงก็รีคลิปกลับไปดูก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยนะฮะอย่างคุณรัตนาใช่ไหมเอ่ยนะฮะ FC จาก จอมทองกรุงเทพมหานครโอเคเนาะฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของป่านะฮะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าก็ คอยดูว่าป่าจะมาเปิดกล่อง ได้เหรียญอะไรมากันอีกโอเคเนาะสำหรับเหรียญตรงนี้หลักๆนะฮะ10 บาทปีพ.ศ. 2541 42ดูแค่พ.ศ. ฮะ34นะต้องส่งจำนวนกี่เหรียญปาให้ราคาเบื้องต้นไปแล้วสำหรับเหรียญกาญจนานะฮะราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญน้อยเดียวนิดเดียวส่งมาเป็นร้อยเหรียญอาจไม่คุ้มค่าจะส่งนะฮะอย่างไงก็ต้องมีเหรียญหลักในรายการเหรียญหลักในรายการมีอะไรบ้าง FC ฮะก็เข้าไปดูคลิปช่องของปาด้วยช่วงนี้ก็จะสับสนกันนิดหนึ่งดูคลิปแล้วก็ยังไงก็ลองเข้าไปสอบถามแอดมินดูท่านลองส่งรูปเหรียญของท่านมาประเมินราคาเรื่อยๆถ้าเหรียญไหน แอดมินเข้าไปอ่านแล้วไม่ตอบแสดงว่าเหรียญนั้นเนี่ย ราคาถูกมากถึงขั้นขายไม่ได้แล้วเหรียญที่สนิมจับสนิมดำสนิมแดงสนิมเขียวจับผุก่อนมากๆเลยนะ FC อย่างนั้นเนี่ย โอกาสขายไม่ได้ค่อนข้างจะเยอะ นะฮะนะ ต้องพินิจพิเคราะห์ด้วยนะจากนั้นก็เก็บรักษาสภาพผิวไว้บางคนบางท่านส่งเหรียญ5 บาทคุดเฉียง5 บาทคุดเก้าเหลี่ยมคุดพา1 บาทโลหงหลังวัดสภาพเก่าสนิมกัดก่อนมากๆบางทีแอดมินเขาไม่ประเมินราคาปาบอกเลยว่าขายไม่ได้นะฮะเหรียญติดสนิมมากๆอาจขายไม่ได้แอดมินอ่านอาจไม่ประเมินราคา แสดงว่าเหรียญของเรานั้นขายไม่ได้โอเคเนาะอ่ะก็หรือใครไปดูช่องอื่นที่อื่นแล้วสนิมดำสนิมเขียวเกาะเกอะกังก็ซื้อเหรียญละหมื่นสองหมื่นเราก็ติดต่อส่งขายเขาไปก่อนอย่างช่องปาอาจไงก็ต้องมาคุยกันก่อน <laughs> โอเคเนาะตอนนี้ก็มีทั้งช่องหลักๆช่องหลอกๆเยอะแยะมากมายนะฮะช่องหลอกมามากเท่าไหร่ช่องหลักก็ลำบากมากเท่านั้นอ่ะไม่เป็นไร FC ฮะนะก็แน่นอนเนาะทุกอย่างก็ต้องยังไงดีจะให้ราบรื่นหมดซะทุกอย่างก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เอาละยังไงก็แล้วแต่ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะขอบคุณเจ้าของเหรียญ ท่านนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ